สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆยามเช้านะครับ พบกับเรานะครับทางช่องพายสีดอคำนะครับ วันนี้ก็เป็นคืนแรกนะครับ ที่พา ลูกชายนะครับทั้งสองเชือกนะมานะครับพักผ่อนในป่านะครับ ก็บรรยากาศก็จะย้อนยุคนิดนึงนะครับย้อนยุคนะครับ สมัยพาน้องไปเล่ขายกล้วยขายอ้อยนะครับแล้วก็ขายพระนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับ กระท่อมทำใจนะครับ <laughs> กางเต็นท์นะครับแม่ๆครับกางเต็นท์นะครับส่วน นะครับไฟฟ้าที่เราใช้นะครับก็จะมีหม้อแปลงนะครับต่อใส่แบตเตอรี่นะครับแม่ๆครับ ต่อใส่แบตเตอรี่รถนะครับนี่นะครับสายไฟนะครับที่เราต่อมานะครับชาร์จแบตชาร์จอะไรได้ปกตินะครับแม่ๆครับหลอดไฟเราก็จะใช้3หลอดนะครับ นี่นะครับ ให้พ่อควาน1หลอดนะครับ แล้วก็ลูกชายนะครับ อีกหลอดหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีด้านหลังฝั่งนู้นนะครับอีกหลอดหนึ่งนะครับ แล้วก็ก่อไฟนะครับแม่ๆครับก่อไฟนะครับ มาสัมภาษณ์เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ฟานโฮนะครับว่าเมื่อคืนเป็นไงบ้างครับสวัสดีครับฟานโฮครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นไงเมื่อคืนได้นอน
เมื่อคืนฝันอยู่
ฝันว่ายังไงบ้างครับ
ฝันว่าได้สู้กับช้างตกมัน ในน้ำเกือบไม่รอด เมื่อคืน เกือบไม่รอดแต่รอดมาได้ ฝันเมื่อคืนนะฝันเห็นช้างตกมันช้างซีโร่ตัวใหญ่ มันไล่ทำในน้ำ ไม่รู้ช้างใครหรอก แล้วก็ได้ สู้กับช้างนั่นแหละ หาทางหนีช้าง แต่คนนี้ได้อยู่ไม่เป็นไรถ้านี้ไม่ได้เมื่อคืนก็อาจมีเฮอยู่
มีเฮอยู่
<laughs> แต่ไม่เป็นไรเมื่อคืน
เมื่อคืนไม่นอนฝันถึงเลขถึงอะไรบ้างวะเมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนถ้าฝันถึงเลขก็ไม่เห็นหรอกตีเอากับช้างนั่นแหละเลข
ตีเอากับช้างบ่
ช้างก็เก้านะ
ช้างก็เก้านะครับ
ครับ ช้างเก้าเมื่อคืน
ไหนลองตีคร่าวๆดิ
ตีไม่เป็นตีเลขไม่เป็นหรอก
ตีไม่เป็นบ่
ผมไม่เล่นหวยเนาะ ตีไม่เป็นกับเขาหรอก
ไล่ก็อะไรก็ไล่
ไล่ไม่รู้แล้วไล่ก็ว่าอะไรแล้วไล่นะ
เนาะ ครับแม่ๆคนท่านไหนรู้นะครับก็ตีเอาเองนะครับ
ครับผม
<laughs> นี่ครับก็เซ่นไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับเมื่อคืนนะครับก็นอน พ่อควานก็ไม่ได้ฝันอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูเด็กๆนะครับ ก็จะย้อนยุคนะครับแม่ๆครับย้อนยุคนะครับก็ ครับสมัยเรานะครับพาน้องไปเร่ร่อนแต่ก่อนนะครับก็ อยู่กันแบบนี้นะครับแม่ๆครับปักหลักอยู่กันแบบนี้นะครับ นอนกลางดินกินกลางทรายนะครับแม่ๆครับ นี่สุดหล่อของเรานะครับ สีดอคำนะครับ เล่นโซ่พันต้นไม้หมดเลยนะครับปล่อยโซ่ยาว20 เมตรนะครับ น้องบัวเงินก็โซ่ยาว15 เมตรนะครับพ่อควานก็ปล่อยให้น้อง นะครับสุดเลยนะครับให้น้องได้เดินนะครับ ผ่อนคลายนะครับน้องจะได้ไม่เครียดนะครับ ก็หญ้านะครับพ่อควานก็เตรียมให้น้องนะครับเมื่อคืนกองเบลอเลยนะครับ วันนี้ก็จะก่อไฟให้ลูกชายเมื่อคืนนะครับแต่ไม่ติดนะครับแม่ๆครับแต่ไม่ติดนะครับ นะครับถ้าเราผูกในโรงมั่ง ผูกในโรงมากก็จะ ช้างก็จะเครียดนะครับ ให้น้องๆได้ออกมาผ่อนคลายนะครับบรรยากาศยามเช้านะครับ กินเครือบ้างนะครับกินรากไม้บ้างนะครับ ก็จะเป็นยานะครับไปในตัวนะครับ นี่ครับบงเงินก็ ทานไปนะครับโยกไปนะครับ บรรยากาศดีนะครับแม่ๆครับบรรยากาศดีนะครับวันนี้ครับตอนนี้ก็เวลา6 โมงนะครับ6:04นะครับแม่ๆครับ <coughs> ทำไมไม่กินหญ้าเลยล่ะครับเอ้ย เมื่อคืนเกี่ยวมาเต็มรถเลยนะครับแม่ๆครับเกี่ยวมาเต็มรถนะครับ แต่ลูกชายเราไม่กินสงสัยขิวอะไรหรือเปล่านะครับเหม็นอะไรหรือเปล่า วันนี้ก็เป็นวันที่3หรือวันที่4วะควันโฮที่ควันโฮตกมันวันที่4เนาะวันนี้เนาะ
ฮะ
วันนี้นี่วันที่4เนาะ
ไม่ปีแล้ว
วันที่4นะครับน้ำมันก็ไม่ไหลนะครับแม่ๆครับน้ำมันไม่ไหลนะครับแต่น้องจะมีอาการแบบ
มากตกทนน้ำมันยาไม่นานหรอกวันสองวันก็หายแล้ว
มีอาการตาขวางนิดนึงครับตาขวางแล้วก็ ซึมนะครับ ไอ้ที่ตาขวางนี่เหมือนอาการจะทำร้ายพ่อควานนะครับ <laughs> เป็นไงบ้างเด็กๆเอ้ยนะครับ กำลังจะเตรียมการนะครับ ทำความสะอาดให้น้องๆนะครับ ก็พ่อควานก็เอา รถไถนะครับมาไถไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ตอนแรกพ่อควานก็ว่าจะพานะครับน้องน้องช้างที่ตกงานนะครับมาไล่หาสับปะรดนะครับ บริเวณนี้นะครับก็ไถทำ จนหญ้าเกิดแล้วนะครับเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับควานโฮ พาน้องๆมาผูกแล้ว
อ๋ออยู่อย่างนี้ก็ถูกใจแหละถูกใจช้างแหละครับผม ช้างชอบอยู่อย่างนี้แหละ อยู่กับบ้านจับเจมากก็ไม่เขาไม่ค่อยชอบหรอกอยู่ตากขี้ตากเยี่ยวเขา ออกมาอย่างนี้บางก็เจอดินใหม่อะไรใหม่ก็จะได้เล่นดินเล่นอะไร เขาก็จะชอบอยู่อย่างนี้ครับช้าง ธรรมชาติเขาหน่อย ถ้าไปอยู่แต่บ้านก็ผูกแต่บ้านทุกวันทุกวันเขาก็ เครียด เพราะว่าจำเจที่เก่าๆเปลี่ยนบรรยากาศให้เขาบ้างเพื่อเขาให้ผ่อนคลายเพื่อให้จิตใจเขา รุมรับไม่จะให้จิตใจเขา เครียด ให้เขาคิดเยอะคิดมากให้เขาผ่อนคลาย สิ่งไหนก็อยากกินสิ่งไหนก็อยากเดินก็อยากไปตอนไหนก็ปล่อยให้เขาไป ถ้าอยู่กับป่า
ตอนสมัยเราไปเดินขายพระขายกล้วยขายพระ ก็จะประมาณนี้เนาะความลำบาก
ประมาณนี้แหละเอาประมาณอย่างนี้แหละ อยู่กลางดินกินกลางทรายอย่างนี้แหละ คำไหนนอนนั้น เหมือนกับคำ ครูบาอาจารย์แกบอกไว้ว่า ควานช้างนะต้องอยู่ใกล้กินง่ายอย่าเลือกที่อยู่อย่าเลือกที่กิน อยู่ยังไงก็อยู่กินยังไงก็กินควานช้าง ต้องอยู่ง่ายกินง่ายควานช้าง อยู่ยังไงก็ไม่ลำบากแล้วเขาให้มีหญ้ากับน้ำมาช้างก็คนก็อยู่ได้แล้ว ตอนเช้าก็ต้องเก็บ ขยะอย่างนี้แต่เช้า เพื่อจะไม่ให้เขา อันนี้วัดเขาสกปรก เป็นหน่อยผมก็จะซี่ใช่ไหม วันนี้ตอนเช้าหน่อยลูกเร็วเดี๋ยวคุณแม่หน่อย
ถ้า น้ำตาไหลนะครับน่าจะเป็นแมงนะครับแม่ๆครับแมงครับเดี๋ยวเอาน้ำยานะมาล้างให้น้องนะครับ
สายๆก็หายแล้วเนี่ย
อย่ามาวนไหลนะบ่งั้นนะกูหูนะนี่มึงนะ
เล่นดิน
เล่นดินนะแต่แมงไม่มีนะครับแม่ๆครับแมง
เล่นดินเยอะ
ไม่มีนะครับน่าจะเล่นดินนะครับน้ำตาไหลนะครับ ใช่ไหม
ไม่เคยได้เล่นดินหนักๆ
ใช่ไหมบ่เงินใช่ไหม ทำความรู้จักกันบ่ลูกฮะ
ดูแล้วขุดหลุมเขาเล่นดินเลย
ครับ พ่อควานกับบัวเงินนะครับก็ยังไม่ชินกันเท่าไหร่นะครับ ก็ระมัดระวังนะครับถ้าควานโฮไม่อยู่นะครับ แต่ควานโฮนี่เข้าสีดอค้ำเราได้นะครับสีดอค้ำเราไม่มีปฏิกิริยาจะทำร้ายนะครับ ควานโฮเข้าได้นะครับมีของดีวะนี่ ขอของดีหน่อยวะ <laughs>
ของดีอะไรใครจะมีของดีอะไรนะ
ครับปกติไอ้ สีดอค้ำของเรานะครับจะเลือกควานนะครับจะเลือกควานไม่ใช่ว่า ใครๆจะเข้าได้หมดทุกคนนะครับ ถ้าเข้ามานี่คือมีหงายนะครับมีหงายหลัง <laughs> เองไม่ต้องมาแอบฟังเลยเองน่ะ นะไม่แอบฟังข้างต้นไม้นี่บ่ <laughs> นะครับที่ถูของเขาเลยนะครับ3ต้นครับ บรรยากาศเราก็จะประมาณนี้นะครับสมัยแต่ก่อนนะครับแม่ๆครับ ก็จะพามาย้อนยุคนิดนึงนะครับ
อยู่อย่างนี้แหละ
พาแม่ๆมาย้อนยุคนะครับ น้องๆช้างก็เราค่ำไหนก็จะนอนนั่นนะครับแต่สมัยแต่ก่อนก็
แต่ก่อนน่ะ
จะมีช้างตัวใหญ่เนาะ
ช้างตัวใหญ่แต่ก่อนสมัยพวกตัวใหญ่แต่ก่อนน่ะ ไม่เคยเอาเข้าบ้านหรอกช้าง มัดทิ้งที่ป่าเลยปล่อยที่ป่าเลย ไม่ได้เอาเข้าบ้านมันทุกวันนี้หรอกช้างแต่ก่อน มีแต่หน้าที่ตอนเช้าไปตามเอาไปติดตามเอา ปล่อยที่ป่าเลยให้แต่ก่อน ทุกวันแหละเขามันมีที่มีทางเขาเยอะก็เลยต้องเอากลับมาบ้าน
มันก็กอบละตรอนตุกอ้อย เดินเงยสงวนกับเจียอะไรไง เราก็จะไปแบบเป็นกลุ่มเนาะขายพระแต่ก่อน
เป็นกลุ่มครับให้พระ
ก็ช้างตัวหนึ่งก็ จะขนผ้าใบขน
ครับ
สัมภาระเนาะผ้าบงผ้าใบก็ที่หลับที่นอน
ครับ
อีกเชือกหนึ่งก็จะขนประมาณพระเนาะขนพระที่เราเอาไปขาย
เราก็ใส่กระเป๋าใส่นี่ไป
ครับ
อีกเชือกนึงก็ขนหม้อข้าวหม้อแกงขน ถังน้ำคลุถัง
ครับ
ไปตักน้ำตักอะไร ไปหลายเชือกก็ช่วยกันขนเพราะไม่ไปแต่ก่อนไม่มีรถซาเล้งมันทุกวันนี้สบายใส่ซาเล้งไปเลย ช้างก็เดินตัวเปล่าใส่แต่แยง แต่ก่อน คนไปไม่ใช่ว่าจะขี่ช้างนะคนไปก็เดินเหมือนกันแหละ
<coughs> คนไปเดินนะครับเพราะว่าสัมภาระนะครับอยู่ด้านหลังของช้างนะครับ
เดินกับช้าง ไม่ใช่ว่าคนไปก็ต้องขี่ช้างทุกคนนะไม่มีใครขี่แต่ควานคนเดียวแหละ ขี่แต่คนขี่คนเดียวแล้วก็เดินด้วยกันหมดกับช้างนั่นแหละ แต่ก่อน ครับไม่ได้ไปนั่งบนแยงบนทุกคนนะเดินเหมือนกันแหละ
จะขี่แต่ควานใช่ไหม
ขี่แต่ควาน
ขี่แต่ควานนะครับ
ให้คนเฒ่าคนแก่ก็ขี่เราเป็นเด็กเราก็เดินเอา แต่ก่อน สนุก ขายพระ ไม่ได้ลำบากมันไปขายอ้อยนะขายอ้อยลำบาก ไม่จะคำเขาเดินทาได้คำเขาจะว่าดูถูกเรา ขายพระเขาไม่ได้ว่าอย่างนั้น ไปก็มีแต่ก่อนคนลาวเขาจะถือนะคนไหนออกลูกมาลูกเลี้ยงยาก เขาจะให้เอาน้ำรดงารดหูให้เด็กอาบเด็กกิน ให้แต่ก่อน ไปอย่างเช่นลูกเล็กเล็กแดงออกมาใหม่ลูกทาเด็กทารกออกมาใหม่ ร้องกลางค่ำกลางคืน ไม่หลับไม่นอนก็จะเอาน้ำตักใส่ขันมาก็ทำ พิธีแล้วก็อาบกับงาเนี่ยไหลแล้วเอามารองเอาน้ำงา อาบน้ำหูมารองเอาน้ำหูให้เด็กไว้อาบไว้กินเขาจะทำอย่างนั้นแต่ก่อน คนลาวเขาไปเจอหมู่บ้านไหนก็จะทำอย่างนั้นแหละ เป็นความเชื่อของเขา แต่ไม่รู้เขาจะได้ผลไม่ได้ผลก็ไม่รู้นะแต่ว่าไปที่ไหนก็จะทำอย่างนั้นแหละ แต่ก่อน ไปมันก็เป็นพิธีแหละแต่ก่อน ไปเจอตรงไหนก็ทำบ้านทำอะไรก็ให้เหยียบบ้านเหยียบช่องเหยียบที่เหยียบทางให้เขา แต่ก่อนโอ้นับถือช้างมากคนแต่ก่อน ทางไหนมาไหนก็ ไม่อดตายไปกับช้างครับไม่อดตาย
ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะการเป็นอยู่ของเราสมัยแต่ก่อนเนาะควานโฮ
ครับผม
วันนี้ครับ
ก็อาศัยแต่ช้างกินแต่กับช้างและเขตบ้านผมแต่ก่อน
แม่ท่านใดนะครับ อยากจะ ถามนะครับ เรื่อง ควานโฮกับพ่อควานไป เดินสมัยแต่ก่อนเนาะไปเร่ร่อนเนาะแต่ก่อนเนาะ
ครับผม
ครับอยากถามประวัติอยากรู้ประวัติเนาะครับเดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับเดี๋ยวพ่อควานก็จะไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดนะครับบรรยากาศยามเย็นเนาะครับให้แม่ๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ
ครับ
วันนี้พ่อควานก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องไผ่สีดอคำนะครับสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ